โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
คุณผู้ชมคะ เอ็น บี ที ชวนคุณผู้ชมมาติดตามสาระความรู้สู่ประชาชน ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ ทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์ ทั้งข่าวสารสาระที่น่าสนใจ พร้อมเล่าให้คุณฟังในรายการค้นหามาเล่า ติดตามได้ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ค่ะ เอ็น บี ที ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานี แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน